ยินดีต้อนรับกลับสู่ AutoglideTV แหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน Spike NLOS 2026 โดยเราจะเน้นไปที่บทบาทสำคัญของมันในยุทธศาสตร์การพัฒนากองทัพของประเทศไทย ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่เพียงอาวุธ แต่มันคือตัวแทนแห่งอำนาจและความแม่นยำในสนามรบยุคใหม่ เริ่มจากสิ่งที่ทำให้ Spike NLOS โดดเด่นจริงๆ NLOS ย่อมาจาก Non-Line of Sight หรือยิงได้โดยไม่ต้องเห็นเป้าหมายโดยตรง ซึ่งบ่งบอกถึงความสามารถพิเศษของมัน ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้จะมองไม่เห็นโดยตรง ด้วยการใช้เซ็นเซอร์อิเล็กโทรออปติกและอินฟราเรดที่ล้ำสมัย หมายความว่าผู้ใช้งานสามารถยิงจากหลังภูเขา จากหลังอาคาร หรือจากจุดที่ปลอดภัยโดยไม่ต้องเสี่ยงต่อการถูกโจมตีตอบกลับ พัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System จากอิสราเอล Spike NLOS เป็นสมาชิกในตระกูลขีปนาวุธ Spike แต่รุ่นนี้มีความสามารถในการยิงไกลและการเล็งเป้าหมายที่เหนือชั้นที่สุด มีระยะยิงไกลถึง 50 กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นและแพลตฟอร์มที่ใช้งาน ถือเป็นระยะยิงที่สามารถเอาชนะอาวุธป้องกันของศัตรูได้อย่างง่ายดาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทย ประเทศไทยกำลังเร่งเดินหน้าปรับปรุงและพัฒนาศักยภาพของกองทัพ โดยเน้นอาวุธอัจฉริยะและระบบที่มีความยืดหยุ่นสูง ล่าสุดในปี 2026 กองทัพไทยได้เริ่มก้าวสำคัญด้วยการเตรียม บรรจุขีปนาวุธ Spike NLOS เข้าประจำการซึ่งอาจจะติดตั้งทั้งบนยานเกราะ เฮลิคอปเตอร์ และแม้กระทั่งเรือรบ ภูมิประเทศของไทยมีทั้งภูเขาป่าชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะขีปนาวุธ Spike NLOS ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายที่ซ่อนตัวหรือเคลื่อนที่ได้ในระยะไกล ถือว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจในภูมิประเทศที่หลากหลาย ช่วยให้สามารถโจมตีอย่างแม่นยำโดยไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งของกำลังพล อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบวิดีโอเรียลไทม์ผู้ควบคุมสามารถดูภาพจากหัวนำวิถีของขีปนาวุธขณะบินสู่เป้าหมาย สามารถเปลี่ยนทิศทางหรือยกเลิกภารกิจได้ทันที นี่คือความยืดหยุ่นระดับสูงที่หายากในระบบขีปนาวุธทั่วไป ในแง่ของแพลตฟอร์ม Spike NLOS สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบ เช่นบนเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1F Cobra หรืออากาศยานโจมตีเบาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายระยะไกล บนภาคพื้นดินสามารถติดตั้งบนรถเกราะล้อยาง 4x4 หรือ 8x8 สำหรับภารกิจทำลายเป้าหมายอย่างยานเกราะ บังเกอร์หรือเรดาร์ส่วนในทางทะเลเรือรบสามารถใช้โจมตีเรือเร็วของศัตรูหรือเป้าหมายภาคพื้นดินในภารกิจชายฝั่ง นอกจากนี้ Spike NLOS ยังรองรับระบบการรบเครือข่าย Network Centric Warfare โดยข้อมูลเป้าหมายสามารถแชร์ระหว่างโดรน หน่วยลาดตระเวนศูนย์บัญชาการ และหน่วยยิงได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้การตัดสินใจเร็วแม่นยำและลดความเสี่ยงของความผิดพลาด อีกหนึ่งจุดแข็งที่ไม่ควรมองข้ามคือราฟาเอลพร้อมเสนอตัวเลือกการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการผลิตภายในประเทศ หากประเทศไทยต้องการนั่นหมายความว่าเราจะไม่เพียงแค่ซื้ออาวุธ แต่จะได้โอกาสร่วมพัฒนาเทคโนโลยีในระยะยาว ในสถานการณ์ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่ประเทศไทยลงทุนใน Spike NLOS คือการเตรียมพร้อมสำหรับภัยคุกคามในอนาคตไม่ว่าจะเป็นสงครามลูกผสมความขัดแย้งทางทะเลหรือการป้องกันเชิงลึก ขีปนาวุธ Spike NLOS ผ่านการใช้งานจริงในหลายประเทศ ไม่ใช่แค่ในสนามทดลองแต่ในภารกิจจริงอย่างอิสราเอล เกาหลีใต้สหราชอาณาจักรและตอนนี้ประเทศไทยกำลังเข้าร่วมกลุ่มประเทศที่มองเห็นความจำเป็นของอาวุธที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว ตลอดปี 2026 เราจะติดตามอย่างใกล้ชิดว่าประเทศไทยจะบูรณาการระบบนี้เข้ากับกองทัพอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นกำลังภาคพื้นดินกองทัพเรือหรือการโจมตีทางอากาศ Spike NLOS พร้อมจะเปลี่ยนโฉมหน้าการรบของไทยให้ก้าวสู่ระดับใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ขอบคุณที่รับชม AutoglideTV ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยุทธศาสตร์จากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า